ลูกศิษย์หลายคนเนี่ยยังไม่เข้าใจในเรื่องของการปลดล็อกตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของความมั่งคั่ง อะไรที่บล็อกคุณอยู่ คุณจะได้เห็นทางว่าโอเค ฉันจะได้เปิดตัวเองสักทีเพื่อรับความมั่งคั่งเข้าสู่ตัวเอง สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชกุ๊กไก่พัฒนันเรือนคำนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวสำหรับการเป็นโค้ชของโค้ชเองแบบเต็มตัวนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าจุดเริ่มต้นสำหรับการเป็นโค้ชเนี่ยก็เริ่มจากการสอนตัวแทน สอนขายออนไลน์ เพราะโค้ชเนี่ยเริ่มทำเสื้อผ้าออนไลน์แล้วก็มีตัวแทนเยอะมากนะคะ ก็เลยเอาประสบการณ์ตรงนี้ที่เราสำเร็จในเรื่องของการขายเสื้อผ้าเนี่ยสอนต่อตัวแทนนะคะก็สอนมาเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนั้นก็เรียนเป็นโค้ชกับแม่ครูรุ้งด้วยนะคะ ทีนี้ก็เลยมาทำโค้ชเต็มตัวเริ่มต้นจากการสอนขายออนไลน์ สอนมาเรื่อยๆจนครบ 1 ปีนะคะ โค้ชถึงเปิดคอร์สนะคะ คอร์สแรกของโค้ชที่เปิดก็คือคอร์สฉันคือเทพแห่งการขายดี คอร์สนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับสำหรับแม่ค้าออนไลน์ที่ต้องการขายดี ที่ต้องการเพิ่มยอดขายให้ตัวเอง ที่ต้องการมี mindset ใหม่เกี่ยวกับการขายนะคะ หรือต้องการเทคนิควิธีการพูดต่างๆ เพื่อดึงดูดลูกค้า คือคอร์สนี้ตอบโจทย์มาก เป็นคอร์สแรกเลยนะคะที่โค้ชเริ่มเปิดคอร์สเพราะว่าเอาเรื่องที่เราสำเร็จใกล้ตัวเอามาแชร์ต่อสอนต่อ ตอนนั้นเนี่ยสามารถขายเสื้อผ้าออนไลน์นะคะ จับเงินล้านได้ครั้งแรก ก็เลยโอเคงั้นฉันจะเปิดคอร์สนี้เพื่อสอนลูกศิษย์ต่อนะคะ อันนี้คือคอร์สแรก ลูกศิษย์ลงเรียนกันประมาณ100 กว่าคนค่ะ คือแบบหลายคนก็ทยอยเข้าไปเรียนย้อนหลังกันได้เรื่อยๆเลยนะคะ คือตอบโจทย์มากสำหรับแม่ค้าออนไลน์นะคะ ส่วน step ถัดมาก็คือโค้ชก็สอนเรื่อยๆค่ะ สอนในเรื่องของการอธิษฐานจิตสอดแทรกเข้าไปด้วย เพราะว่าเราชอบทางด้านนี้ อย่างที่บอกว่าเราชอบศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชอบวัตถุมงคลนะคะ ชอบปี่เซียะนะคะ ชอบไหว้พระสวดมนต์ก็เลยหยิบจับตรงนี้เนี่ยออกมาสอนลูกศิษย์ด้วยนะคะ ก็เป็นประโยคเข้าไปในเรื่องของเทคนิคการสอนต่างๆ และลูกศิษย์ก็ชอบเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะ กับความเชื่อเนี่ยบวกผสมเข้ากันนะคะ ลูกศิษย์ชอบมากๆ แล้วอย่างที่บอกว่าโค้ชก็สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ชอบสายมู ชอบทางนี้ค่ะ ชอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราก็เลยสอนสอดแทรกเข้าไปค่ะ กับเรื่องของกฎแรงดึงดูดกับความเชื่อผสมกันนะคะ ก็ทำให้ลูกศิษย์ที่ได้ฟังเรื่องราวแบบนี้เนี่ยเขามีกำลังใจและเขาก็สำเร็จไวมากขึ้นก็เลยเปิดคอร์สอีกคอร์สหนึ่งซึ่งเป็นคอร์สที่2นะคะ คอร์สนี้เนี่ยโค้ชสามารถสร้างอาณาจักร10 ล้านได้ สามารถซื้อบ้านเดี่ยวได้ สามารถมีรถ BM คันแรกได้นะคะ ก็เลยโอเคถึงเวลาแล้วที่จะเปิดคอร์สที่2นะคะ คอร์สที่2ก็คือชื่อคอร์สว่าพลิกชะตาชีวิต อันนี้เหมาะสำหรับลูกศิษย์ที่แบบค้นหาตัวเองไม่เจอนะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองควรทำเส้นทางอาชีพไหน หรือแบบว่าตัดสินใจอะไรในชีวิตไม่ถูกสักทีลังเลสงสัยตลอดเลย รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยย่ำอยู่กับที่มาเนิ่นนานและไปไม่เป็นหรือแบบไม่มีจุดหมายปลายทางนะคะ อันนี้แนะนำเลยค่ะ ควรลงเรียนคอร์สนี้ เพราะว่าคอร์สนี้นะคะโค้ชแกะทุกรอยความสำเร็จของตัวเองเลยค่ะ ออกมาสอนเป็นข้อๆเป็น step แบบชัดเจนมาก ตั้งแต่เริ่มจาก 30,000 สู่ 10 ล้านที่โค้ชได้สร้างนะคะ คือเรื่องราวรายละเอียดการสอนเนี่ยจะครบมากๆ เกี่ยวกับวิธีการดึงดูดเงิน สั่งจิตดึงดูดเงิน จิตตัวไหนที่ขัดขวางความสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ที่รวมอยู่ในคอร์สนี้นะคะ เรียกว่าคอร์สนี้เนี่ยครบทุกด้านจริงๆนะคะ ใครได้ลงเรียนนะคะ การันตีเลยค่ะ ลูกศิษย์จะมีหน้าตาชีวิตที่เปลี่ยนไปแน่นอน ทั้งหมดคนที่ลงเรียนนะคะ ตอนนี้นะคะเกือบ 400 คนแล้วค่ะ สามารถลงทะเบียนเรียนย้อนหลังได้เรื่อยๆเลยนะคะ คอร์สนี้ก็คือรับลูกศิษย์ต่อเนื่อง สามารถเข้าไปเรียนย้อนหลังได้ตลอดชีพ เพื่อเพิ่มพลังให้ตัวคุณเองค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะพอโค้ชเปิดคอร์สนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็โค้ชก็สอนลูกศิษย์ต่อเนื่องเรื่อยๆ จริงๆแหละโค้ชชอบสอนคอร์สฟรีนะคะ สอนฟรีที่หน้าเพจตลอด ลูกศิษย์ก็มีคนติดตามเยอะมากนะคะ ก็หลากหลายหมื่นคนนะคะ เพจหลักก็ประมาณ 40,000 กว่าคนนะคะ อีกเพจหนึ่งก็ประมาณหมื่นกว่าคน อีกเพจหนึ่งก็ประมาณ 7,000 คน คือแบบมีหลายเพจมากๆ รวมกันแล้วเนี่ยทั้งหมดของโค้ชเองก็น่าจะมีประมาณ 6 เพจนะคะ คือพอโค้ชสอนฟรีต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่าโอเค ลูกศิษย์หลายคนเนี่ยยังไม่เข้าใจในเรื่องของการปลดล็อกตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของความมั่งคั่ง ก็เลยตัดสินใจเปิดคอร์สอีกคอร์สหนึ่งซึ่งเป็นคอร์สที่ 3 นะคะ ระยะเวลาที่โค้ชเปิดคอร์สมาเนี่ยก็คือเราเป็นโค้ชมา 3 ปี คอร์สก็เปิดปีละครั้งเองค่ะ ถือว่าน้อยมากๆนะคะ ส่วนใหญ่จะสอนฟรีนะคะ ลูกศิษย์ก็แบบเข้ามาเรียนฟรีกันนะคะ ส่วนรายละเอียดในคอร์สเนี่ยโค้ชบอกเลยว่าถ้าใครได้ลงเรียนมันจะคุ้มมาก เพราะว่ามันเป็น detail เนื้อหารายละเอียดที่แบบเจาะลึกเฉพาะเจาะจงมากเลย แล้วคอร์สที่3นะที่โค้ชเปิดก็คือ 29 ความลับเปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง ลูกศิษย์หลายคนเนี่ยเขาไม่เข้าใจคำว่าดึงดูดความมั่งคั่งยังไง บางคนยังไม่ปลดล็อกตัวเองนะคะ จากสิ่งต่างๆ ที่เขากำลังบล็อกตัวเองอยู่ ในเรื่องของอย่างเช่นความร่ำรวยเนี่ยเขาต้องการร่ำรวย แต่เขาดึงดูดความร่ำรวยไม่ได้ ก็จะเกิดการเปรียบเทียบตัวเองว่าทำไมตัวเราไม่ได้ แต่ทำไมอีกคนนึงได้เนี่ยค่ะเกิดข้อแตกต่างเหล่านี้ แล้วก็ไม่ปลดล็อกตัวเองสักทีกับหลายสิ่งหลายอย่างที่บล็อกตัวเองอยู่ มันก็เลยแบบดึงดูดความมั่งคั่งไม่ได้ ลูกศิษย์หลายคนเป็นแบบนี้นะคะ ก็เลยเอ๊ะงั้นเราควรเปิดคอร์สนี้ 29 ความลับเปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง จะได้ปลดล็อกประตูทั้ง 29 บาน อะไรที่บล็อกคุณอยู่ คุณจะได้เห็นทางว่าโอเค ฉันจะได้เปิดตัวเองสักทีเพื่อรับความมั่งคั่งเข้าสู่ตัวเองนะคะ บางคนขยันนะคะ แต่ไม่รวยสักที เอ๊ะ มันเป็นเพราะอะไร เนี่ยคอร์สนี้เหมาะกับทุกคนที่แบบกำลังมี mindset แบบนี้หรือคิดแบบนี้อยู่ ทั้งหมดที่โค้ชเปิดมาก็คือจะมี 3 คอร์สนะคะ เทพแห่งการขายดี แล้วก็พลิกชะตาชีวิต แล้วก็ 29 ความลับเปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง เป็นคอร์สที่แบบเจาะจงมากๆสำหรับลูกศิษย์ท่านไหนนะคะที่ยังไม่เคยลงเรียนลงทะเบียนเรียนกับโค้ชเลยนะคะก็สามารถเรียนย้อนหลังได้ตลอดเลยติดต่อแอดมินได้เลยค่ะราคาคอร์สจะเป็นราคา VIP พิเศษอยู่ตอนนี้นะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดทุกคนจะได้เติมความรู้ให้ตัวเองแล้วก็เอาไปพัฒนาศักยภาพตัวเองได้ดีด้วยนะคะใครที่ฟังคลิปนี้แล้วอยากจะลงทะเบียนเรียนคอร์สอย่าลืมนะคะรีบติดต่อแอดมินมาได้เลยค่ะส่วนใครมีคำถามเพิ่มเติมในเรื่องของวัตถุมงคลหรือเรื่องอะไรอยากจะปรึกษาโค้ชก็ทักมาที่ inbox ได้เลยนะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โค้ชด้วยนะคะและพบกันคลิปหน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ